เอาบ่เด้อบ่ละบอนพ่อ
เดินทางกันต่อกับ อี พี ที่ สาม ของวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานที่แห่งที่ สาม ที่วัดศรีประดิษฐาราม ตำบลหนองเอียน อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งหน่วยอบรมนี้เป็นหน่วยอบรมแห่งที่สองประจำอำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร เดินทางมาถึงได้รับความเมตตาจากพระครูสิทธิการโกวิท เจ้าอาวาสวัดศรีประดิษฐาราม เจ้าคณะตำบลหนองเอียน พระครูปลัดอธิปติยาโน เลขานุการเจ้าคณะตำบลหนองเอียน พร้อมด้วยคณะสงฆ์และญาติโยมถวายการต้อนรับ สนามหน่วยอบรมแห่งที่สองประจำอำเภอคำชะอีแห่งนี้ มีสามเณรผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด หกสิบห้า รูป มีพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงกว่า เก้า รูป ซึ่งในการตรวจเยี่ยมในแต่ละหน่วยอบรม ได้รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรเจ้าคณะภาคสิบ ให้เดินทางเยี่ยมพบปะในแต่ละหน่วยอบรม ครั้งนี้มีท่านเจ้าคุณพระศรีวชิรบัณฑิต เลขานุการเจ้าคณะภาคสิบ พระครูสิริวิริยวิสุทธิ์ พระครูวิโรจน์วรานุกูล พร้อมด้วยกองงานเลขานุการ ได้รับมอบหมายแล้วเดินทางถึงที่เข้าสู่พิธีกล่าวทักทายสามเณรผู้เข้าร่วมโครงการ เริ่มบรรยายถวายความรู้ในโอกาสที่ได้มาบรรพชา และบรรยายสร้างแรงจูงใจในการบรรพชา อันจะนำไปสู่การบวชเรียนขณะเป็นสามเณร การบรรพชาในโครงการสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรตินี้มีวัตถุประสงค์หลักๆอยู่สามประการคือ หนึ่ง เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สอง เพื่อปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมแก่เยาวชนคนรุ่นใหม่โดยคณะสงฆ์ภาคสิบร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่าย และ สาม เพื่อเป็นศาสนทายาทที่ดีสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเยี่ยมหน่วยอบรมบรรพชาแห่งที่สามนี้แล้ว จะเดินทางไปหน่วยอบรมไหนต่อ เราติดตามรับชมใน อี พี ต่อไป และหากท่านใดประสงค์อยากจะร่วมทำบุญเพื่อสมทบทุนเข้าโครงการ ขอท่านได้อนุโมทนาร่วมบุญผ่านทางข้อมูลด้านล่างนี้เลย ขออนุโมทนาสาธุการบุญมาณเบื้องต้น และขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับ